อ่า
ลุงพากันกินคงกินข้าวยังเนี่ยลุง
วัยรุ่นใครก็
กินข้าว
วัยรุ่นใครก็กินข้าวกันแล้ววัยรุ่นอ่ะ
ทักไปอยู่นาเฉยอ่ะ
ผมนี่ไง เฉมๆอ่ะกินข้าวกำลังอร่อยเลยลุง
โอ้โหคนก็นั่งรอเนาะลุงเนาะ
ยังไม่คิดกินยังไม่ได้กินผมออกไปนามา
คนรอ นั่นไง คนรอก็รอไปเนาะลุงเนาะ
ก็รอก็รอไปนะลุงเนาะ
<laughs>
มันเป็นเหี้ยวเนี่ย
อะไรอะลุง
ท้อเลยวะ
นั่นไง ท้ออีกแล้ว
ไออีตัวเกม ยันภาพสวยอันนี้มันไม่รองรับ
ทำไมวะลุง
รู้แม่มัน
จริงครับ
ท้อใจจริงจริง
คำว่าท้อน่าจะพูดเป็นล้านคำแล้วแหละ
พอที่เป็นลูกเอ่อผลไม้ใช่ไหม
อันแน่
ถูกต้อง
อันแน่ชอบเล่นเครื่องเหรอ
แน่ เริ่มมาว่ะ พี่บอยเริ่มมาเริ่มดูดซับกับลุงอีกแล้ว
ใคร
<laughs> เริ่มดูดซับ
ใครใคร เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็หลุดโลกพอดูมันเดี๋ยวมันนั่งสักพักเดี๋ยวโลกก็หลุดหลุดจากมันอ่ะมึงคอยดูดิ
หยุดโลกอะ
ปกติ
ออกไปซะ
ปกติมันพูดเสียงดังเลยวันนี้มันดูเงียบๆหน่อยๆไม่รู้
ใครลุง
จริง
คนแถวนี้เนี่ย
ใช่คนแถวนี้แหละ
ผมผมผมปรับเสียงไมค์ลงเฉยๆหรอก
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
โอ้โหผมเปิดอยู่ไม่ถึงเท่าไหร่เอง
ไม่ใช่ด้วย
เปิดดังแต่ว่าโก้ก็ว่าดังอีกเดี๋ยวคุณก็ทนฟังไม่ได้ ใครวะ
เราตัวตึง
ผมไม่ใช่อ๋อ
อ๋อรู้แล้ว ลุงอีกคนนึง <laughs> ลุงอีกคนนึงเข้ามา โอ้ย ขยันไม่เป็นที่เป็นทางเลยกูเนี่ย ทำไมต้องขยันตอนนี้วะ เริ่มไม่อยากขยันละ
ไอ้นั่นก็งอแงอะไรจริงก็ไม่รู้
แล้วลง stream ลงไปไงบ้างวะ
ทีมลุงเป็นไงบ้างอะตัวเกมไม่รองรับอยู่เลยตอนนี้
<laughs> คนดูมีปะ เฮ้ยลุงดังจะตายนะ
ถ้าดังแล้วตายกูไม่ดังด้วย
เออเหมือนสู้เหมือนสู้ตายอ่ะกูเห็นไอ้คนนี้พูดอ่ะตายทุกคนอ่ะ
สู้ตายเว้ยไอ้สัสพักเนี้ยลงไปกองกับลากมะม่วง
เออ ก็บอกให้สู้แล้วตายไง
ไม่เอาวะ วันนี้เดี๋ยวสู้ สู้บอยไม่ได้วะ ขอพันทักตัวละกัน
มาดิลุงผมนี่โอ้โห ตึงแล้วล่ะจังหวะเนี้ย
เอากระบอกไปล้างไว้ไม่ได้เก็บมา ฝนตกเปียกหมดแล้ว
จากวันนั้น
เอ้ยวันนี้ร้องเพลงวะฟิวไหนวะเนี่ยโก้
ไอ้นั่นไงเพลงเพลงไอ้นั่นไงเพลงไอ้ยังกูอ่ะลุงไม่ได้ฟังอ่ะ
น่าจะเยิ้มมาแล้ว ดูทรง
กู กูฟังดูนี่ปะ
เนื้อของฉันอ่ะ
ไว้แต่ละครับ เพลงส้นตีนเฮีย ไม่ได้ฟังเพลงนะไม่ไม่ได้ฟังเพลงนะดูผู้หญิงกระดกตูดอะดึกดึกดึกเออนั่นแหละ
ก็นิสัยเราเป็นอย่างนั้นไง
สับ
<laughs> อ้าวผิดด้วยเหรอก็แค่ดูแค่นั้นเอง
ไม่ผิดก็ไม่ผิดไม่ก็ไม่ได้ผิดแต่
ดอก
แต่เออมันก็ ก็แค่งั้นแหละก็ไม่ได้ผิดหรอก
ใช่ใช่
มึง มึงพูดเหมือนกูผิดแล้วอะเหมือนมึง
ใช่ไหมล่ะโก้ ไม่ผิดไม่ผิดมันไม่ผิดใช่ไหมโก้แค่มันเป็นแบบ
พูดเหมือนกูผิดแล้วอะ
มันมันก็ไม่ผิด <chuckles>
เออ
แต่
ไม่ผิด
เอออ่ะอ่ะอ่ะ
มันก็แบบ เออแหละแต่มันก็แบบนั้นแหละแต่มันก็ไม่ผิดอะ
นั่นแหละนั่นแหละมันไม่ต้องพูดพูดไม่ต้องพูดก็ได้มั้งลง
แต่ไอ้โก้ทนฟังไม่ได้ไง
มันได้ แค่ติดเลท
ดิ้งแบบ แบบมัธยมปลายน่ารักน่ารักนะหืม กูดูแม่งอยู่งั้นอะวนอยู่คลิปเดียวเป็นชั่วโมงอะ
อ๋อกับเขา มึงบอกอะไรอะไร
กูจะต่อยมึงสัตว์
<laughs> แล้วมึงเสร็จยังเนี่ย
ไม่อยากพกเมียมาเลย
เลย
โอ้โห
อะไรของเขาวะน่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ของดีว่ะวันนี้อบวันนี้อบยางว่ะอบยาง
โอเคตบยา
อืม
เยิ้มๆเหนียวๆฉุนๆอะ
โอ้ย แต่ละอย่าง
พร้อมยัง
ได้เสมอลุง
สุ่มรถก่อนไหม
ได้ จริงดิ
โฆษณาเข้าดีจังเลยสปอนเซอร์เยอะนะเนี่ยลุงอะ
สปอนเซอร์เยอะธรรมดาแหละ ไออะไรอะไรที่กูไม่ต้องการเนี่ยมาจัง
ได้ได้
เขาชอบนะ
จริง สปอนเซอร์เยอะนะลุง
สองขวดอะใช่ไหมในตู้เย็น
<laughs> อืม
อ๋อ
คนละคนละสปอนเซอร์เหรอ
อ่ะอ่ะอ่ะ
มาสปอน
ใช่แล้วครับ
อ๋อขอโทษทีฮะ
หาซะด้วย
อุ้ยขอโทษทีครับ
<laughs> ท้อกับเขา
ทำตัวทุเรศทุรังจัดเลยอะไอโก้อะ เกิน
อะไรอ่ะโอ้
ไม่คิดว่าโก้จะเป็นคนแบบนี้เนี่ย
โอ้ดูดูเขาทำ
เนาะเนาะ
ใช่
ใช่ไหมพี่ โอ้ดูเขาทำเนาะพี่
ไอโก้อะผิด
โอ้
เออ
ที่เมื่อกี้มึงยังไม่เข้าข้างลุงเลย
<laughs>
<laughs> หยอกโก้หยอก
ไปอ่ะ โฆษณา อ่ะคนแรกใคร เนี่ยจะสุ่มเฟซบุ๊กแม่งเลยสัตว์อะไรอ่ะ
ไอโก้ไปเลย เอาไอโก้ไปเลยหรือเอาไอ้ไอ้จัดไปไม่มีร่องรอยไม่มีคนอะลุงเอาไอ้จัดไปละ
หืม
ลุงเอาไอ้จัดไปละ
มาดิ ดูแป๊บเมื่อกี้นั่งทำนี่อยู่ยังไม่ได้ดูเลยมา
มันอยู่เหรอไอ้จัด
ไม่อยู่ดิ
มึงแกนั้นไว้ให้มันเหรอ
งั้นเอา ไม่ลุงจะเอาให้มันปะล่ะถ้าแล้วแต่ลุงอะ
หรือจะให้มันรอให้มันมาสุ่มมันเอง
รอให้มันมาก็ได้ เอาไอโก้กันไป
ไอโก้นะ ไอโก้เลือกเอาว่าว่าจะให้ลุงเอานิ้วหมุนหรือกดสปิน
อ่า เอากดสปินแล้วกัน
อันนี้แจกรถกับแจกเงินแอดมินนะอันนี้โคตรเท่
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ให้กดสปินนะ
กด ใช่กดสปินกดสปิน
ถ้าสี่หนึ่งออกนี่คือแบบโคตรโคตรว้าวนะ
นับ
สาม สองหนึ่งกดเลย
เอาโก้เอาพี่เชียร์อะ
ว้ายได้รถอะไรผมก็เอาหมดอ่ะ
พี่เชียร์หมดอะเออ
ไอ้เหี้ย คอปเปอร์ว่ะ
นี่ไงที่มันต้องการพอดีเลยเนี่ย
สวย
ไอโก้
ใจผมต้องการช็อปเปอร์
ไอโก้แคป
แคปได้ได้
แคปไว้แคปไว้เพื่อไปยืนยันตอนจะรับของ
โอ้โหนี่ต้องยืนยันด้วยเหรอเนี่ย
ใช่
<laughs>
อ่าต่อไป
มาแคปแล้ว
ต่อไปใคร
พี่บอยเลย
อ่าบอยเอาไงให้ลุงหมุนนิ้วหมุนหรือกด
ลุงนี่ผมไหม
ได้ยินแล้ว
ได้ยิน
โอเคโอเค
กดหรือหมุน
กดไปเลยลุงกดไปเลย
นับ
ไม่ต้องนับกดไปเลยกดไปเลย
กดเลย เหี้ยเสียงแม่งโคตรบิ้วอ่ะ
แต่ละองค์อะ
สี่หนึ่งหนึ่งอ๋อ
อ่ะได้เหมือนกันเลยวะ
ยิง ท็อปเปอร์
เออนี่แหละ
อ่าต่อไป สุ่มเงิน
โอ้ นี่แหละไอ้เหี้ยเก้าเค
อันนี้อ่าอันเนี้ยอันเนี้ยลุงอันเนี้ยลุงจำได้นะว่าว่าว่าได้ว่าได้ฟรีเวย์เหมือนกันสองคน ที่ลุงให้แคปอะลุงกลัวลุงลืมไงแต่อันเนี้ยลุงรู้แล้วเพราะแม่งได้เหมือนกันสองคันเลย
อ่า นะ เก้าเคอย่าได้เก้าเคพอสองหมื่นก็ยังโอเควะ
เก้าเคเลยวะ
ใช่เท่าไหร่ก็อะ <coughs>
หกเหรอ
หก
รู้ตั้ง หกสวยสวย
หกสิบ นั่นหกสิบเคนะเฮ้ยมึงดูไงเก้าเควะไอ้เหี้ย
มันกลับหัวไง
จัดไปเลยลุง
อ่าไอโก้อะนะ
จัด ได้ เอาลองเอานิ้วหมุนเออกดเลยก็ได้ไม่เป็นไร
มึงพูดช้า
ไม่เป็นไร
ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์อย่านะ อ้า แคปแคป
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เป็นไรสองหมื่นก็ได้อยู่
แคปไว้
กดไปเลยลุง
ได้
ผมอะ
โอ้อะไรวะท้อว่ะ
<laughs> อยู่ๆก็ท้ออะไรวะเนี่ย
เห็ดอย่างปี
เฮ้ย
เฮ้ยสี่หมื่นอะ
เอเค
ไอเจผมสี่หมื่น
อ่าแคปไว้
สี่หมื่น
แคปไว้แคปไว้
โอ้ยรวย
แบบนึงแบบ
ขอเงินหน่อยครับพี่
โอเคเรียบร้อยละ
เยส เยสโคตรรวยอ่ะ
เฮ้ยพี่สามหมื่นเอ้ยสามพันเอาคืนผมด้วยนะ
เออ <laughs> โห มันรีใหม่แล้วไม่ใช่เหรอโก้มันรีใหม่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่มันไม่รี
รีรีแล้วมันรีของในกระเป๋าออกหมดเลย
รี
มันรี
โอ้อะไรวะเงินมันไม่ดีอ่ะ
<laughs> แคปแล้วลุงแคปแล้ว
ท้อว่ะ
จริงจริงตอนนี้มันรีมันรีหมดแล้วนะตอนนี้
ได้ชอปเปอร์ขับก็เฟี้ยวแล้ว
จริง สองหมื่นนี่กูเป็นแอดจริงปะเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรวยที่สุด
แอดแอดมินก็ต้องรับเงินเดือนงี้แหละแอดมินอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมรวยที่สุดในเซิร์ฟให้ดูอ่ะ
เอาดิ
มันมันไม่ทำอะไรอ่ะฟาร์มอย่างเดียว
ไอ้แต่ไอ้ไอ้ไอโก้แม่งขยันฟาร์มจริงไอ้เหี้ย
<laughs>
แก๊งแก๊งไหนมีมันอยู่อยู่ในแก๊งนี่มึงมึงรวยอ่ะรวยแบบมึงไม่ต้องทำเหี้ยอะไร
ฟาร์มอย่างเดียวอะ วันเดียวผมฟาร์ม ไม่ถึงวันด้วยซ้ำอ่ะถ้ารวมแบบเป็นชั่วโมงอ่ะผมฟาร์มประมาณสิบหกชั่วโมงในมอร์แกนอ่ะได้แสนหนึ่ง
เป็นไงเป็นไง คุยสักหน่อย
ไม่อยากคุยว่ะไอ้ รหัสนี้ผมหายแล้วรหัสไอ้อ่า Steam อ่ะ
น่า stream เหรอ
มันมีเวลา on มันมีเวลา on ให้ให้ดูไงเวลา on FiveM อ่ะ
อ๋อ
ผมเล่นไปเกือบหกร้อยชั่วโมงอ่ะ
โอ้น้อยน้อย
ขยันซะด้วยไง
<laughs> นี่ผมสิบหกชั่วโมงพอ แสนหนึ่ง
แต่ไอ้นั่นนิด
โซนี
ๆ หน่อย ๆ นี่ก็
่
ก็ขายได้ไงประเด็นอะ มันก็เลย มันก็เลยง่าย
โซนี่วินดูอ่ะ จะรอไต่ตึงไหมเนี่ย
รับตอน
โอ้โฮ
รับตอนไหน
ขอผ่านครับ
จะรอไต่ตึกไหมเนี่ยฮัลโหล
ระดับผมนี่ต้องแบบนั่งเมา แล้วก็ดูเขาตีกัน อะไรอย่างเงี้ย ถึงจะสไตล์ผมอะ
จะเป็นซะอย่างนั้นซะแล้วอ่ะ
เออ ก็ติดนิสัยเมาอะ ผมอะ
เอ้ยมีคนดู stream อยู่ด้วยเหรอหนึ่งคน เพิ่งเห็น
แล้วพูด แล้วผมพูด ผมไม่ได้เมานะครับ <clears throat>
รับตอนไหน
ขอผ่านครับ
ไอ้เหี้ยเสียงไอ้สัตว์โคตรตึงอ่ะเสียงมันโคตรตึงโคตรอันตราย
ไอโก้อะ ดู
อยากอยากอยากฟังเสียงตัวเองไหม
ไม่เอา
เฮ้ยผมได้ยินแล้วผมเคยได้ยินแล้วโคตรตึง
ๆ ๆ ขอผ่านครับ
หาทำวู ยังไงสัตว์โคตรตึงอ่ะเสียงมันโคตรตึงโคตรอันตราย
ไอโก้
นี่ไอ้เหี้ยจะปลูกข้างใครใครวะเนี่ย ได้ยินได้ยินผมได้ยินแล้ว
ผมขับรถเล่นอยู่นะเนี่ย
ลุงอยู่เก็บส้ม
อะไรเนี่ยลุงโอ้ทำไปทั่วเลย
โอ้ ลุงตรงนี้เข้าได้เปล่านี่
โอ้ยชอบว่ะ
ลุงมันเปิดประตู
ดูดิเขาทำดูเขาทำ
มันเข้าไม่ได้เหรอ?
ขี่รถเล่นในเซิร์ฟผมนั่งทำดิสอะดูดิ
ทำดิสอะไรอะ
งอแงจังวะไอ้โก้มึงเนี่ย
อืมแป๊บรอก่อนรอผมก่อน
เด็กเก็บส้มซะละชีวิตนี้
ได้เอาเอาอะไรดีวะเนี่ย <coughs> ไม่ฝันดีฝันร้ายอ่าร้องอีกเลย
ผมไม่ขึ้นขึ้นว่ากระหายน้ำรัวๆเลยวะฮัลโหล
อืม ผมก็ลืมดูเลยว่ะ
เสร็จละอันนี้เดี๋ยวค่อยแต่งไอไอตะลอตะลือเนี่ย
ลุงกระเป๋ามันเปิดไง ทำไมไม่เห็นเลย
กดวายไง
ก็กดแล้วนะ
กดวายแล้วก็ไอตรงกระเป๋า
อ๋อ คือมันโล่งอย่างงี้เหรอ?
ไหนอะใช่พี่ต้องมีของก่อนมันของมันจะขึ้นอยู่ซ้ายมือ
ก็ ก็เข้าใจไปแล้วว่าเปลี่ยนกระเป๋ามาพอเปลี่ยนกระเป๋ามาเนี่ยของมันก็จะรี
ใช่
เพราะเราเปลี่ยนกระเป๋ายกชุดอะเข้าใจปะ
ครับครับพี่อยากลองดูว่ามันจะเป็นยังไงพี่ก็ลองไปเก็บอะไรสักอย่าง มันก็จะขึ้นอยู่
มันได้ยินหรือเปล่านี่เอ
ใช่ ได้ยินได้ยิน
อ๋อเห็นเงียบนึกว่าไม่ได้ยิน
นั่นแหละ มันก็จะขึ้นมันอยู่ซ้ายมือ
แม่ก็นั่งฟังไง ไม่อยากพูดแทรก
แทรกได้แทรกได้
แตกได้
สังสังคมเราไม่มีเราเน้นนิสัยสันดานชั่วๆอย่างเดียว
<chuckles>
แบบนิสัยไม่ดีเหมือนไอโก้อะไรเงี้ย
อ่ะ <laughs> อะไรนี่ลุงโอ้ อะไรก็ผมอย่างเดียวเลย ฮ่ำเก็บส้มต่อไอ้ยเก็บสับปะรด ดูดูคนจะรวยให้ดู เช้านี้ที่หมอชิดเจอกัน ผมจะมีเงินหนึ่งล้าน
อะไร
ผมจะมีเงินหนึ่งล้านให้ได้คอยดู
เป็นไรอะโก้ เอาเฮ้ยเก็บส้ม
ไม่
เอ้ยบนบนหัวลุงมีอะไรบ้างใครวะเนี่ยคนเนี้ย
มีสมาชิก เอ่อโกอะลุงกับไอดี
แค่นั้นเหรอ
ใช่
แปลว่าไม่ได้โชว์แก๊งบนหัว อ้าวกู
ลุงคืออะไรเนี่ยผมทำไมผมสมัครงานไม่ได้
อ้าวกูตาย
งงว่าเดอะแมว
อ้าว อ้าวไอ้นี่ก็กระทืบกูทำไมล่ะ
ลุงตายตายจริงปะเนี่ยผมไม่เห็นเลือดเลย
จริง
ปกติคนตายต้องมีเลือดดิ
อ้าวใครชุบกูวะ
ลุงทำไมผม
ผมเองแหละ
ผมไม่มีไอดีอะไรนะทำไมมันเก็บส้มไม่ได้
มึงต้องไปทำบัตรประชาชนไง ประเทศเราถ้าไม่มีบัตรประชาชนทำงานในประเทศไม่ได้
ใช่
ไม่จะเป็นคนต่างด้าวซะหน่อย
อะไรนี่
ต่างดาว
<laughs> ผมต่างด้าวตำรวจจับนะเนี่ยพี่
เป็นคนต่างดาวเอ้ยต่างดาว
ต่างด้าวต่างด้าว
ต่างดาวเฉย <coughs> เอ้ยลุงครับรับเงินเดือนหน่อยครับ เหลือเงิน
อ่ะ
เหลือเงินพันเดียวครับ เงินกินข้าวไม่มี
เอารถเอารถก่อนอ่ะ
ได้ได้ ของผม Shopee นะ Shopee อ่ะ
ไอดีอะไรอ่ะ
ผมอ่ะผมไอ สอง
ไม่ใช่ไอดีรถอ่ะ
อ่าจำไม่ได้ดูก่อน
สี่หกสามป่ะ
ผมแคปอยู่ ใช่เหรอ
มั้ง
เดี๋ยวผมดูให้แป๊บ
โอเค
ผมแคปไว้อยู่ <coughs>
เอ้ยใครใครก็ได้เด้งแชทหน่อยดิใครก็ได้เด้งแชทหน่อย
รูปอยู่ไหนวะ
นี่โก้ออกออกพอดีเราให้โก้เด้งให้
แป๊บนึงนะลุง แป๊ะแป๊ะ เลขไอดี สี่หกสามลุง เด้งแชทได้ สี่หกสามเด้งแชทในกลุ่มแล้วกัน กดไลค์ละ เลขรถสี่หกสามสี่หกสาม
ครับลุงขอบคุณครับ
เอ้าอะไรวะ <laughs>
ถ้าลง mod ชอปเปอร์นี่น่าจะเฟี้ยวว่ะว่า
ช่วยช่วยกันเอาลิงก์นี้ไปแชร์ตามเพจตามเฟซตามกลุ่มอะไรกันหน่อยดิ
อะไรนะ ได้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  ได้เลย ผมได้รถ
เย้ชอปเปอร์ว่ะโคตรตึง
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่โก้ไม่ได้แย่
ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้
เฮ้ย
เฮ้ยได้อยู่นะว่า
คนเรา
โก้โก้ดีอะไรโก้
ไอดีสอง
โอ้ย
โอเค thanks you <laughs> โอเคครับลุงขอบคุณครับ ฟาร์มต่อ เป็นไง ผมมันขยันฟาร์มสุดๆ ถ้าไม่เสกเงิน ผมคิดว่า ผมเงินเยอะสุดได้นะ
อืมกูเบื่อตัวเกมว่ะไอ้เหี้ย
หมายว่าลุง เด้งเหรอ
มันค้าง
อ๋อ มันไม่รองรับ
ไม่ตัวเกมมันแบบยังไงอะ
มันเวอร์วางเกินคอมไม่รับไม่ไหว
ใช่ มันแบบ
<laughs> เฮ้ย
ไม่รู้อะแม่งเออเออไงก็ไม่รู้ตัวเกม
คอมลุงดีแล้ว ตัวเกมมันเอ๋อหรือเปล่า
ตัวเกมมันเป็นที่ตัวเกมตัวเกมอื่นไม่เป็นนะเป็นตัวเกมนี้ตัวเกมเดียว
นั่นไง เห็นไหมตัวเกมมันเอ๋อ
อา mod ชอปเปอร์ นี่เฟี้ยว
ยังยังไม่ต้องแชร์ด้วย stream เดี๋ยวลุงรีคอมก่อน
ได้ได้